รั้วไฟฟ้าอีกแล้วอ่ะ ที่ทำไมมันโลคออีกแล้ววะ กูกับมึงอยู่คนละฝั่งกันเลยดีกว่ารอบนี้
ใช่
ยังไม่ได้ดูทางหนีเลยวะ
ที่กูสงสัยตอนนี้คือที่ปิดไฟอยู่
นี่ที่ปิดไฟอยู่ขวาล่าง
ไหน
อุ้ย อุ้ยแค่เดินชนรั้วแม่งช็อตเลยวะ เนี่ยต้องใช้กุญแจสีแดง ไอ้รั้วข้างนอกนี่มันตัดได้ปะวะ มันดูหนาๆไงไม่รู้เหมือนกำแพงปูนเลย เนี่ยเห็นเห็นรั้วข้างนอกปะกูว่าแม่งต้องใช้เจาะ
ใต้ดินหนีออก
เออใต้ดินก็ได้นี่วะ ใต้ดินมีอุโมงค์อยู่ต้องใช้ที่ตัดเหล็กถ้าขุดแบบว่าขุดไปเจออุโมงค์นี่คือจบเลย ง่ายมาก โอเคถ้างั้นเริ่มจากการไปอ่านหนังสือก่อน ไปเอาไอ้ pickaxe ในนั่นก่อนมา ที่มันต้องเปิดสองคนอะ เข้าไป เดินหลบหมาด้วย
ต้องเอาของไปไว้ห้อง กี่ฝาซ่อน
โยนมา ต้องเป็น job time
ดีฝากของไว้ก่อน
โดนอีกแล้วถ้าจะใช้อุปกรณ์แบบว่านานๆเนี่ยมันต้องฟิตเนสถูกปะ กดแบบรัวๆใส่ผิดโต๊ะ โจดี้เดทเดี๋ยวกันนะ ไอ้เหี้ยคุกมันมีสองชั้นนี่หว่า
จีจี
เอาอะไร เอาของเหรอ่ะ
มา ฝัก
นี่เปียว
เอามาก็ได้จะได้คาไปจริง
ครับ โอ้ย กูจะตายกูโดนรั้วเนี่ย ขุดเลยนะ
อืมแล้ว เอาการมาสิ
มันขุดได้แค่ขุดขึ้นเว้ยมันขุดลงไม่ได้ไปเวียน ของของไปเก็บ วันนี้แหละเราจะออกจากที่นี่ ขุดเลยปะ ไปเลยไหม
อืมไปเลย
ฮะไปเลยอะ
ไปเลยไปเลยก่อนที่มันจะตามกูอีกกูน่าน่ารำคาญมันมาก
เจอกูห้องขุดเลย เดี๋ยวแป๊บนึง กาดอยู่ไม่กล้าขุดว่ะ ขุดไม่ได้ว่ะ
ไปไปไป
กูไม่ไปนะ
อืม
เสร็จแล้วรีบกลับมา
เดี๋ยวแม่งขึ้นดาวเดียวไม่ใช่หรอกสองคนต้องเป็นดาว
ไอ้เหี้ยไม่เจาะไม่ได้วะสัตว์ลงไปที่ไหนเนี่ย
ได้ไม่ได้ขึ้นมา
เหี้ยไม่ได้วะเราเจาะพลาดไปแล้ว เดี๋ยวเอาที่ขุดไปซ่อนก่อนเออ
ขี่กลับห้องกลับ กลับ กลับห้อง
ซ่อนเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยมันเจาะมันเจาะตรงตรงนั้นไม่ได้อะตรงที่เราจะลงอะ
ว่ามันจอดได้เฉพาะอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วมึงต้องตัดลวดเข้าไป
อีกฝั่งหนึ่งอะนะ เป็นไปได้ เราก็ต้องทำที่ตัดลวดเพิ่มอีกอะไรอย่างงี้ มึงลืมมาโลคอไปเลย
ได้ครับ
สวัสดีคนดูทั้ง ยี่สิบ คนด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับ ฮาร์ดดิสก์เต็ม แต่สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วคาใจ ผมจะเล่าให้ฟังเองครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น วันที่ห้าครับ ผมกับไอ้ปิวก็เดินไปรอบๆคุก เพื่อหาจุดที่สามารถขุดลงไปที่อุโมงค์ ตามแผนที่คุยกันไว้ตอนแรก แต่ว่าหลังจากหาทั้งวันครับ สรุปมันขุดลงไปไม่ได้ครับ ถ้าดูในแมปอะจะเห็นเป็นพื้นที่สีเทาๆกับเทาเข้ม ซึ่งในพื้นที่สีเทาเนี่ย ขุดยังไงก็ขุดไม่ได้ครับ ขุดได้แค่ตรงที่เป็นสีเทาเข้มเท่านั้น วันที่หก เราเลยต้องวางแผนกันใหม่ครับ คือการหนีโดยการตัดรั้ว ซึ่งแผนเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะเจาะผนังทิ้งไว้ แล้วก็ปิดด้วยกำแพงปลอม แล้วใช้กุญแจสีฟ้าเพื่อเปิดทางออกไปด้านนอก แล้วก็ไปตึกข้างๆโดยใช้กุญแจสีแดงครับ ซึ่งตึกนี้มันจะมีสวิตช์ไฟอยู่ เอาไว้เพื่อปิดรั้วไฟฟ้า หลังจากนั้นผมกับบิวจะมารวมกันที่จุดนัดพบครับ เพื่อทำการตัดรั้ว มาถึงวันที่เจ็ดครับ ตอนนี้ของที่เราต้องการในการทำกำแพงปลอมก็คือเปเปอร์มาเช่สองชิ้นแล้วก็น้ำหมึก ซึ่งเปเปอร์มาเช่เนี่ยทำมาจากทิชชู่แล้วก็กาว ซึ่งตอนนี้ของที่เราขาดมีทิชชู่หนึ่งอัน แล้วก็น้ำหมึกครับ วันที่แปด เราก็เดินค้นโต๊ะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทิชชู่กับน้ำหมึกสักที เราก็เลยต้องเปลี่ยนไปกระทืบการ์ดเพื่อปั๊มกุญแจปลอมก่อน ซึ่งกุญแจที่เราใช้จะมีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีฟ้า พอกระทืบเสร็จเราก็อย่าลืมหยิบชุดการ์ดออกมาด้วย วันที่เก้าผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงวันที่สิบ ยังจำของที่เราขาดอยู่สองอย่างได้ไหมครับ คือน้ำหมึกแล้วก็กระดาษทิชชู่ ผมเลยใช้วิธีใหม่ก็คือกระทืบเพื่อนนักโทษด้วยกันเอง ซึ่งก็ได้ผลซะด้วยครับ เพราะว่าผมได้มาจากไอ้สองตัวที่นอนข้างๆผมนี่แหละ ผมเริ่มจากการขุดหลุมในห้อง แล้วใช้กำแพงปลอมอุดรูเอาไว้ตามแผน เวลาผ่านไปถึงตีหนึ่งครับ ทุกคนเข้านอนกันหมด ผมก็ปิวเปลี่ยนเป็นชุดการ์ดที่ขโมยมา ยกผนังปลอมออก แล้วก็มุดตัวเข้าไปในกำแพง พอเข้าไปเสร็จแล้วก็เอากำแพงปลอมปิดรูให้สนิท ใช้กุญแจฟ้าไขออกมาด้านนอก แล้วรีบวิ่งไปที่ตึกข้างๆ เพื่อทำการสับสวิตช์ไฟ แล้วไปที่จุดนัดพบ ผมกับปิวช่วยกันตัดรั้วที่ตอนนี้ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแล้ว พอตัดเสร็จไฟฟ้ากลับมาพอดีครับ ยามที่เดินผ่านมาเลยมาเห็นรั้วที่ถูกตัด แต่ว่าด้วยความที่เป็นเกมเก่า เอ ไอ ก็เลยแบบเออๆนิดนึง มันไม่เห็นผมกับปิวที่ขุดหลุมอยู่หลังกำแพงครับ แต่ว่าอารามดังไปทั่วแล้วครับตอนนี้ ผมกับปิวเลยไม่มีทางเลือก เราต้องรีบขุดต่อ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ผมลืมเอาที่ขุดมา แต่ปิวมันรอบคอบครับ มันเอามาด้วย เราสองคนเลยหนีออกจากคุกมาได้ในวันที่สิบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ